เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองใช้ Zoom ในการเรียนการสอนออนไลน์กันนะคะ หรือว่าการประชุมออนไลน์ก็ได้ So today we are going to use Zoom um, for online classroom or online meeting. So first of all, check the App Store out. โอเค ก็อันดับแรกก็ไปโหลดมาจาก App Store ก่อนเนาะ ก็ search เข้าไปเลยนะคะคำว่า Zoom นะคะ โอเค search ไปใส่คำว่า Zoom โอเค so search for Zoom อันนี้นะคะ so what you have to download is called Zoom Cloud Meetings เราก็จะโหลดอันที่ชื่อ Zoom Cloud Meeting เลยคืออันเนี้ยจิบเคยดาวน์โหลดไว้อยู่แล้ว มันก็เลยขึ้นเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดด้วยกันเลย Okay, it's here, so just open it. And then, so in this case, you can just join a meeting. สำหรับคนที่แบบเพิ่งโหลด Zoom มาครั้งแรกและได้เลข Zoom มาเลยเนี่ย เราก็คลิกเลยคือ join a meeting ตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องมีอะไรเลย แค่เราคลิกเลขปกติเลขมันจะเป็นแบบเลขเก้าหลักอะไรนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถคลิก join ได้เลย So actually you don't really need to sign in or anything. You don't really need to have an account with Zoom. Just get the meeting number and then when you enter it, you just click join and then you are in the meeting room. คือใช้ Zoom เนี่ยมันง่ายมากตรงที่ว่าพอเราได้เลขมาเราก็แบบคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะสร้างห้องของตัวเองเนี่ย เราจะต้องทำการ sign up ก่อน ก็จะต้องกรอกอีเมลนะคะ If you want to create your own classroom, what you have to do is uh, sign up. So type your email here and then your first name and last name, and then you agree to the term and condition. หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา agree แล้วเนี่ยเขาก็จะส่งลิงก์ไปให้เรา activate ที่ email address นะคะ พอเรา activate เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กลับมา sign in ได้ อ่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะลอง sign in นะคะ So I have already uh, gotten a Zoom account, so what I have to do is to sign in. อ่ะ เรา sign in กันเลย And then write the password here. อ่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ sign in แล้วนะคะ Okay, so once you have entered your username and password, you are on, okay? ทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาให้แบบว่าคลิกเลยนะ So if you want to create your meeting room อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะมี meeting room เราก็คลิกไปที่ new meeting นะคะ แล้วมันก็จะมีเนี่ย personal ไอ ดี นี้ขึ้นมานะ เราก็ copy ตรงนี้ เราก็ไปให้ชาวบ้าน เราก็ start a meeting มันก็จะเข้าไปในห้องได้เลยนะคะ So once you've got your meeting I D, just give this to your students or your colleagues, and then you can click start a meeting and they will join in, and then that's it. You can start enjoying Zoom.
ตอนนี้เราก็log on เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในonline meeting room กันแล้วนะคะ อาจารย์ก็อยู่ที่มุมซ้ายบนนะคะ So now we have already logged on and then uh, we are in the online meeting room or our online classroom, okay? So I'm on the top left corner, so as you can see me and my students. ก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็พูดคุยกับเด็กๆ สัพเพเหระไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเขียนอะไรก็ตามนะคะ เราก็ไปเลือกที่แชร์คอนเทนต์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์คอนเทนต์ให้นะคะ ก็คือว่าอันแรกที่อาจารย์อยากจะแชร์เนี่ย อาจารย์ก็อยากจะเขียนก็เลยเลือกไปที่ whiteboard นะคะ ซึ่ง option นี้เนี่ยจะใช้ได้กับพวกหน้าจอที่เป็น iPad นะคะ หรือว่าที่เป็นแท็บเล็ตที่ว่ามีปากกานะคะ If you click share content and go for whiteboard, you can write something down to your students. But this is available for those who are using an iPad or a tablet with a stylus. But in if you are on from a computer or probably a mobile phone, this option may not be available. เราก็จะสามารถเห็นทั้งหน้าแล้วก็เขียนกระดานได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ห้องรกนะคะ แล้วก็เกิดอยากเปลี่ยนฉากหลังขึ้นมาเนี่ย ให้คลิกไปที่จุด สาม จุดนะคะ ตรงมุมขวาบนนะ แล้วก็เลือกไปที่ virtual background นะคะ มันก็จะพาเราไปในจุดที่เราสามารถที่จะเลือก background ด้านหลังได้เห็นไหมมันก็จะมี background มากมายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะออกจากตรงนี้นะคะ มันก็จะมีoption ที่ให้เลือกว่า none นะคะ N O N E none ตรงข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะออกกลับมาห้องเรียนของเรานะคะ เราก็จะคลิกปุ่มเครื่องหมายปิดนะคะ เล็กๆเนี่ย เราก็จะกลับออกมาอยู่ที่หน้าห้องเรียนของเราเหมือนเดิม ระหว่างการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะสามารถที่จะ swap หน้าจอก็คือแชร์คอนเทนต์เป็น whiteboard หรือว่าเป็นแชร์พวกไฟล์ต่างๆ แล้วก็กลับมาที่หน้าจอห้องเรียนเราได้ตลอดเวลานะคะ เนี่ยสังเกตว่าอาจารย์ก็จะสลับไปสลับมานะคะ So during your teaching or during the meeting, you can always swap between um, your face and the screen or the whiteboard, and you can always get back to your classroom easily. ถ้าเกิดว่าเราอยากดูรายชื่อผู้เข้าเรียนเนี่ย เราก็คลิกไปที่ไอคอนที่เขียนว่า participant นะคะ มันก็จะขึ้นชื่อผู้เรียนขึ้นมาให้เราเนี่ย เราก็จะเห็นว่าใครที่เปิดไมโครโฟนอยู่หรือว่าเปิดกล้องอยู่อย่างเงี้ยนะคะ If you click on the participant icon, you can see the number of students joining uh, your classroom, and then you can see who turns the microphone on or who turns the camera on or off, and then you can always swap between um, the whiteboard and uh, your face. นอกจากนี้นะคะ มันก็จะยังมีoption แชทซึ่งนักศึกษาเนี่ยสามารถส่งข้อความหาเรา มันจะมีแชทที่เห็นกันทุกคน หรือว่าแชทที่เห็นกันเพียงบางคนเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะสอนไปตอบแชทไปได้ด้วยนะคะ Your student can also send you a private message. Then you can see it from the chat and then you can give them the answer as well. ถ้าเราสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วิธีการออกจากห้องนะคะ ก็คลิกไปที่มุมซ้ายด้านบนนะคะ ก็จะมีปุ่มที่เป็นสีแดงๆนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของห้องเนี่ย เราก็จะเลือกที่ end meeting นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนที่เข้าร่วมเรียนหรือว่าเป็น participant เนี่ย เราก็จะเลือกที่ leave meeting นะคะ Okay, so if you want to end your class, you just click on end meeting, but if you are a participant, you can just click leave meeting and then that's the end of your class. ในการเรียนการสอนเนี่ยนะคะ มันยังสามารถที่จะกดปุ่ม record ไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ You can also record your meeting or your classroom um, if you access Zoom through your computer or your laptop. สำหรับช่วงที่ COVID-19 กำลังระบาดแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็คิดว่าการใช้ online application ในการเรียนการสอนเนี่ยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถ interact กับนักศึกษาได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นอีก option หนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสอนได้แบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ